ประสบการณ์แน่นเปิด ห้า เมนเทอร์ CHUANG ASIA สุดปัง เป็นซุปตาร์ดังระดับโลกและเอเชีย แฟนๆ วงการบันเทิงจีนคงคุ้นเคยกับรายการ CHUANG เป็นอย่างดี เพราะเป็นรายการ Survival หาเกิร์ลกรุ๊ปและบอยกรุ๊ปชื่อดังของจีน โดยได้เคยเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวง Bon Bon Girls ทรี โอ ที ที่มีเนเน่พรณพันธ์สมาชิกคนไทยหนึ่งเดียวในนั้น และปีถัดมาก็ยังได้เดบิวต์วงบอยกรุ๊ปอย่าง INTO one ที่มีคนไทยถึง สอง คนอย่างนายกรชิตและแพทริกณัฐวรรณร่วมวงด้วย ซึ่งล่าสุดรายการ CHUANG ได้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในชื่อ CHUANG ASIA เพื่อค้นหาเด็กสาวที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน มาเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปโดยปีนี้จัดการแข่งขันที่ประเทศไทย พร้อมกับเผยรายชื่อเมนเทอร์สุดปังถึง ห้า คน ที่เป็นคนดังระดับเอเชียและระดับโลก บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นประสบการณ์แน่นมาก จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง แจ็คสันหวังหรือแจ็คสัน ก็อตเซเว่นไอดอลเกาหลีใต้สัญชาติฮ่องกงที่ตอนนี้กลับมาทำงานที่จีนแผ่นดินใหญ่ในฐานะศิลปินเดี่ยวผู้โด่งดัง โดยเริ่มแรกแจ็คสันหวังเป็นนักกีฬาฟันดาบ ก่อนที่จะเดินทางมาเป็นเด็กฝึกที่ประเทศเกาหลีใต้ และได้เข้าร่วมรายการเรียลลิตี้ Win Who is Next ในปี สองพันสิบสาม ซึ่งต่อมาก็ได้เดบิวต์ในนามวง ก็อตเซเว่น ภายใต้ต้นสังกัด เจ วาย พี Entertainment ในช่วงปี สองพันสิบสี่ โดย ก็อตเซเว่น นั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในเกาหลีใต้และต่างประเทศ และแจ็คสันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวง โดยเขานั้นทำหน้าที่เป็นแรปเปอร์และเต้น จนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อตเซเว่น หมดสัญญากับต้นสังกัด แจ็คสันตัดสินใจกลับมาทำงานที่เมืองจีน ในนามทีมหวัง และมีผลงานเพลงโด่งดังออกมาอย่างมากมาย ได้ขึ้นเวทีระดับโลกอย่างโคเชล่า และยังได้ทัวร์คอนเสิร์ตในหลายๆประเทศ เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่คุณภาพมากๆทีเดียว สอง ไมค์พิรัตน์นักร้องและนักแสดงสัญชาติไทย ขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดา โดยเขานั้นเข้าสู่ในวงการบันเทิงไทยตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี เป็นเด็กฝึกหัดศิลปินหน้าใหม่ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy จนได้เดบิวต์เป็นดูโอกับพี่ชายอย่างกอบพิชยะในนามกอบไม้ และโด่งดังเป็นพลุแตก กลายเป็นไอดอลนำเทรนให้กับวัยรุ่นยุค สองพัน หลังจากนั้นก็ผันตัวมาทำงานด้านการแสดงด้วยผลงานซีรีส์ไทยแนวรักวัยรุ่น เรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้าในปี สองพันแปด และปี สองพันเก้า ก่อนจะมีผลงานอื่นๆตามมาอย่างมากมาย โดยผลงานซีรีส์ของเขาหลายต่อหลายเรื่องได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างมากในประเทศจีน จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้หนุ่มไม้ได้เดินบนเส้นทางใหม่ เข้าสู่วงการบันเทิงจีนอย่างเต็มตัว โดยได้ใช้ชื่อว่าไมค์ดิแองเจโลและประสบความสำเร็จอย่างมากในซีรีส์เรื่อง Delicious Destiny ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ล่าสุดเขาได้ตัดสินใจกลับมาทำงานที่ไทยมากขึ้นเพื่ออยู่กับครอบครัวนั่นเอง สาม เต็นชิตพล หรือเต็น เอ็น ซี ที และเววี ไอดอลมากความสามารถสัญชาติไทย ที่ถูกเปิดตัวในฐานะศิลปินของค่าย เอส เอ็ม Entertainment โดยเริ่มแรกเต็นได้ผ่านการเข้าแข่งขันรายการ Survival ของไทยชื่อดัง อย่างทีนซูเปอร์สตาร์ด้วยวัย สิบสี่ ปี และได้สร้างความประทับใจไว้อย่างมากมาย จนเขาได้เข้าไปฝึกเป็นเด็กเทรนในค่ายเพลงชื่อดังแห่งหนึ่งของเกาหลีใต้ ก่อนที่ต่อมาในปี สองพั พันสิบสาม เต้นจะได้ถูกคัดเลือกให้เข้าสู่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment จากการผ่านการออดิชั่น เอส เอ็ม Global Audition in Thailand สองพันสิบสาม จนกระทั่งปี สองพันสิบหก เต้นได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในนามวง เอ็น ซี ที โดยอยู่ในยูนิต เอ็น ซี ที ยู ต่อมาปี สองพันสิบแปด เขาถูกประกาศว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกวง WayV บอยแบนด์ที่โปรโมทในประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งวงนี้เดบิวต์ในปี สองพันสิบเก้า และด้วยความสามารถที่คับแน่นทั้งร้องแรปและเต้นทำให้ เอส เอ็ม ดึงตัวเต้นมาร่วมวงยูนิต Super M ร่วมกับรุ่นพี่ในค่ายอีกด้วย จากความสามารถและประสบการณ์ที่ผ่านมาการันตีศักยภาพของหนุ่มคนนี้ได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว สี่ เนเน่พรณพันธ์หรือเจิ้งนายซิน ที่ตอนนี้กลายเป็นไอดอลที่มีชื่อเสียงอย่างมากในแดนมังกร จากการเข้าร่วมการแข่งขันช่วง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แต่กว่าที่เธอจะมาถึงจุดนี้เธอก็ผ่านอะไรมาอย่างมากมาย โดยจุดเริ่มต้นของเนเน่นั้น เธอเป็นสาวไทยที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง โดยเข้าร่วมการแข่งขัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ สิบ โดยเธอนั้นเป็นผู้เข้าแข่งขันอายุน้อยที่สุดในซีซั่นนั้น และจบการแข่งขันด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สิบเอ็ด ต่อมาเนเน่ก็ได้เข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Milkshake เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทย ภายใต้ต้นสังกัดโฮลาโซไซตี้ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy และมีผลงานออกมาได้เพียงแค่ สอง ซิงเกิลก่อนจะยุบวงไปและนั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอคนนี้หยุดฝัน เนเน่ตัดสินใจไปยังประเทศจีน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Produce Camp สองพันยี่สิบ หรือช่วง สองพันยี่สิบ และคว้าอันดับ ห้า จนได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจีน โดยมีชื่อว่าบงบงเกิร์ล ทรี โอ ที มีอายุสัญญาวง สอง ปี แต่หลังจากหมดสัญญาเธอก็กลายเป็นศิลปินเดี่ยวและขึ้นแท่นเป็นนางเอกจีน โดยที่มีแฟนๆ support ไปทั่วเอเชียเลยนั่นเอง ห้า เจฟซาเตอร์ นักร้องชาวไทยที่อยู่วงการมามากกว่า สิบ ปี โดยเขานั้นเข้าสู่วงการครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ภายใต้ต้นสังกัดกามิกาเซ่ในเครือ อาร์ เอส ก่อนจะย้ายสังกัดมา The Demo ที่ถูกยุบมารวมเป็นศิลปินในสังกัด Golden Music ในปี สองพันสิบห้า และมีผลงานโด่งดังอย่างมากมาย อย่างเช่นคิดถึงเธอแทบจะตายแล้ว และไม่กล้าบอกชัด ต่อมาเขาได้หายไปราวๆ สาม ปี และปรากฏตัวอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด ภายใต้ต้นสังกัด Grand Music ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy หลังจากหมดสัญญาลงเจฟซาเตอร์ก็ได้มาเป็นศิลปินอิสระ และมีผลงานออกมาให้ติดตามอยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงไปทั่วเอเชีย ก็คือผลงานซีรีส์วายแนวมาเฟียสุดโด่งดัง อย่างเรื่อง KinnPorsche The Series และเขาก็ยังมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ในชื่อเพลงแค่เธอ จนติดหูและโด่งดังอย่างมาก แต่หลังจากที่ซีรีส์จบไปได้สักพัก เขาก็ตัดสินใจออกจาก Be On Cloud สร้างค่ายเพลงของตัวเองในชื่อ Studio on Saturn เป็นศิลปินเดี่ยวจากผลงานเพลงสุดโด่งดัง อย่างลืมไปแล้วว่าลืมยังไง และเขาก็ยังเป็นหนุ่มไทยที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Call Me My Fire ซีซั่นสาม ในประเทศจีน จนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ศักยภาพเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน